สวัสดีค่ะ คุณหนึ่งริมโขง
ครับสวัสดีครับพี่ออม
คุณหนึ่งคะวันนี้เรื่องที่นำมาฝากกันสาปสางนางตะเคียน เรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ใช่ ตาแม้นตัดสินใจ เลื่อยต้นตะเคียนต้นนั้นปรากฏว่า เลื่อยเนี่ยยังไม่ถึงเนื้อไม้เลยแค่ไปสะกิดกับ ผิวไม้
ค่ะ
ใบเลื่อยหักงานเนี่ยก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายไม่มีสะดุดนายจ้างก็จ่ายค่าแรงทุกบาท
ค่ะ
รวมถึงได้เงินพิเศษจากนายจ้าง
อืม
แต่ตาแม้นก็ไม่ลืมที่จะกำชับเรื่อง ที่ว่าตบปากรับคำกับสาวปริศนา ในความฝันของแก
ค่ะ
นายจ้างแกฟัง นายจ้างแกก็รับคำนะรับคำของตาแม้นแต่สายตาของเขาเนี่ย คือเหมือนไม่เชื่อกับสิ่งที่ตาแม้นแกบอกอย่างเงี้ย
อืม
นานวันเข้าเขาฝันว่า หญิงคนดังกล่าวเนี่ย มาหาเขาในฝัน แล้วก็ได้มี นั่นแหละด้วยกันในฝัน
ค่ะ
พอเขาตื่นมาเนี่ย ปรากฏว่าจู่ๆมันมีเสียงหัวเราะผู้หญิงดังขึ้นพอ ญาติคนเนี้ย เขาจ้องมองดูชัดๆว่าผู้หญิงที่ไหน มาเดินอยู่บนชั้นสองของบ้านเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจู่ๆค่อยๆตัวสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ทีนี้พอสูงขึ้นไปเท่าขือบ้านเนี่ย
โอ้โฮ
แล้วก็เดินหายเข้าไปในเสากลางบ้านต้นนั้น คนที่ ขึ้นไปดู ขึ้นไปดูไอ้เสียงเนี้ย
ค่ะ
ก็วิ่งเตลิดกลับลงมาบอกคนด้านล่างว่า เจอผีผู้หญิงเนี่ยสวมชุดไทย
อืม
ตัวนี่คือยืดสูงเท่ากับขื่อบ้านแล้วก็หายไปในต้นเสาต้นเนี้ย
ค่ะ
ทำให้คนที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ที่ใจกล้าบ้าบิ่นพออย่างเงี้ยก็เดินขึ้นมาดูว่าบนชั้นสองของบ้านเนี่ยมันมีอะไรกันแน่
อืม
เมื่อเดินขึ้นไปถึงชั้นสองมันได้กลิ่นหอมแบบคล้ายๆแบบดอกไม้กลิ่นดอกไม้อะครับมันเป็นกลิ่นดอกไม้แบบดอกไม้ที่ว่ามันอยู่ในป่าอย่างเงี้ย
อืม
กับเสาตะเคียนต้นนี้จู่ๆมันมีน้ำมันไหลไหลออกมาจากเสาต้นนี้ก็คือมันเป็นเสาตกน้ำมันนั่นแหละทุกคนมองไปที่เสาตะเคียนต้นนั้นที่อยู่กลางบ้านน่ะ
อืม
ปรากฏว่า เจอหญิงสาวคนนั้นน่ะ กำลังเดินออกจากเสาตะเคียนแล้วก็หายวับไปที่ฝาผนังบ้าน
อืม
กลางวันแสกๆนะ